เอาว่าวที่เราค้างนะครับกลางพายุฝนนะครับกิ่งหนึ่งนู่นนู่น กิ่งเนี้ยเออ
นี่
ภูมิ
กิ่งเมื่อกี้อะมาโน้มมา
โอ้
ตายครับ
โอ้
อึบอึบ
อือ
มาถึง
อึบ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ไหม
เฮียเอ้ย
เอ้า
เอาเอา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอา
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 เออ
เอา เร็วๆพี่โอมไอ้เหี้ยกูนึกว่าพี่โอมทำไม
โยม
เออโอเคครับ อี พี นี้ละโอ้ยเหี้ย
โอ้อะไรวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เออสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราจะมาเอาว่าวที่เราค้างนะครับกลางพายุฝนนะครับ
โอ้
ตายครับ โอ้ตอนนี้ฝนตกแล้วนะพี่โอมตอนนี้พี่โอมไปโน้มเลย
เอ๊ะ น้องเฮ้ย
โน้มต้นนะกิ่งนะเอาเอาว่าวไว้นี่ก่อนว่าวตัวนี้ก็หักนะครับผม
เฮ้ย
เราไว้นี่ก่อน ไม่สำคัญสำคัญคือตัวนี้นะ
ไหนวะนี่อ่ะ
นะกิ่งนะเออกิ่งที่มันติดเนี่ย
เฮ้ยมันลงลงเหรอ ลงเฮ้ยอู้แทง
เออลงแน่เลยค่อยๆลง แล้วครับพี่โอมเป็นคนเอาติดจริงๆไอตัวการก็คือก้าวนะน้องก้าวนะ แต่พี่โอมหลับข้างว่า
โอ้ พี่โอมระวังระวังไหมพี่โอมระวังไหมให้ค่อยไป
ได้ไหม ได้ไหม เออ กิ่งเล็กอะเออกิ่งกิ่งเนี้ยเออโน้มได้ไหม
ได้ไหม
กิ่งนี้
โน้มเออโน้มมาให้ขาผมหน่อย เออ
กิ่งนี้ไม่ได้ติดติดหมด
เออเอาขยับขึ้นบนมามา เอามา
โอ๊ย
ระวังนะค่อยกันนะ
ไม่ได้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 
ไป มา
มันติดหรือเปล่า
กิ่งหนึ่งนู่นนู่น กิ่งเนี้ยเออ
นี่
ภูมิ
กิ่งเมื่อกี้อะมาโน้มมา ด้านบนอีกมา
ไปไปต่อมาเอามีดมาหล่อให้แกไป
มีดไฟละ
เออนั่นมีดไปละ
เอาไอ้บัสไปช่วยไอ้โอมไป
ช่วย ช่วยช่วยหน่อย
เอา
เออสูงสูงหน่อยยื้อถึงหน่อยเอออยู่ตรงเนี้ยเอา
อ่ะ เออเอากิ่งนี่ไงกิ่งนี่
โหฝนตกแล้วครับท่านผู้ชม
เออต่อเร็ว
มามา
โอ้มือ
อู้มาละแยกไป
มือกู
มา
โอ้
อึบอึบ
เอออึ๊บ
มาถึง
ไม่ได้วะ
ไม่ได้ไหม
เชี่ยเอ้ย เราจะทำยังไงดี
ต้องใช้ไม้เออไม้สอย ไม้สอยแล้วก็มี
ไหน เออระวัง
ที่บ้านนะ
อ๋อ
ไอ้ที่บ้านนู่นน่ะ
โห
ใช่ ต้องกลับไปเอา
อ่ะจับดิ ลองดูดิ เดี๋ยว
บอจับบอจับ
ความจริงมันต้องเอาขึ้นตรงนี้เลยนะ
เออจริงๆมันติดแค่นิดเดียวเอง
อ๋อกิ่งอ๋อกิ่งนี้
พร้อมยัง
เออ โอเค
ผมระวังค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เอา
เอาเอา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอา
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 เออ
เอา
อ๋อกิ่งนี้
เร็วๆพี่โอมไอ้เหี้ยกูนึกว่าพี่โอมทำไมช่วย
โยม
เอออุ้ยเอ้ยไอ้บอสนอนแล้วเอา เอาโอ้ย
เอา เอาไปเอาไปว่าเลย
เอา ได้แล้วเว้ย หมอนติดแบบนี้นี่เองเนาะพี่โอมเนาะ
ใช่
ถึงว่ามันไม่ออกเอาพี่โอม
เออ
จับโกโปร นี่
ติดกิ่ง
ติดปีกแห่งความคิดถึงโอ้ยหักเลยนะหักเปล่า ไม่หักว่ะ
ไม่หักไม่หักโค้ง
แต่มันงอเฉยๆ
โค้งงอ
ปล่อยปล่อยเลยปล่อย
ไปเลยไปเลย
ปล่อย
ไปเลยเออ
เออไปกลับที่เดิมไปโอเคครับ อี พี นี้แล้วอุ้ยเหี้ย
โอ้อะไรวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
โอเคครับ อี พี นี้แล้วอุ้ยเหี้ย
โอ้อะไรวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไปแล้วเหี้ย อุ้ยใจหายเลย
ได้เลย
โอเคครับ อี พี นี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้มันอันตรายมากใน อี พี นี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจองภูมิแมงงกด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเราได้ว้าวคืนแล้วไป